ชุดเจ้าสาวของกานต์ว่าที่เจ้าสาวของ เสก โลโซค่ะ ตื่นเต้นแทนจริงๆล่ะค่ะ การลองชุดเจ้าสาวจ่อเข้าประตูวิวาห์กับหนุ่มเสกวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ เรื่องปัญหาผัวผัวเมียเมียในครอบครัวของ เสก โลโซ ดูจะเงียบไปแล้วล่ะค่ะ หลังจากบรรดาเมียๆถูกเจ๊กานต์วิภากรจัดการสักกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางเลย เปิดทางให้เจ๊กานต์แบบโล่งสะดวกโยธินเลยล่ะค่ะ กลับมาใช้ชีวิตคู่กับอดีตสามี กลายเป็นสามีปัจจุบันอีกครั้งอย่าง happy ending แล้วล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าคู่ของกานต์และเสกนั้นจะเป็นคู่อลเวงรักรักเลิกเลิกและก่อให้เกิดกระแสดราม่ามานานหลายต่อหลายปี แต่กลับมาใช้ชีวิตคู่กันใหม่อีกครั้ง เป็นครั้งแรกที่เจ๊กานต์เธอได้แต่งงานแล้วค่ะ ได้ใส่ชุดเจ้าสาวอย่างที่บรรดาสาวๆต่างใฝ่ฝันกันมานานเลยทีเดียว โดยทางด้านงานแต่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ ล่าสุดนี้กานต์วิภากรได้มีการโพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ระบุเอาไว้ว่า วันนี้แม่ได้ไปลองชุดแต่งงานทั้งชุดเช้า เย็น เฉพาะค่าเช่าก็ชุดละ สามถึงสี่ หมื่น แม่ไม่เคยรู้เลย แต่แม่ไม่เช่านะ แม่ให้ร้านเขาตัดใหม่ให้เรียบหรูดูสบาย ไม่อึดอัด แม่ไม่เคยรู้เลยว่าชุดแต่งงานมันจะแพงขนาดนี้ ผ้าฝรั่งเศส ผ้าไหมลำพูน แพงจริง ชุดหนึ่งก็แสนห้าอัพ แต่ก็ซื้อแบบเรียบร้อยรู้ไหมว่า เพราะอะไรหนึ่งคือชุดประวัติศาสตร์ของพ่อแม่ที่เพิ่งจะมีโอกาสได้ใส่กับเขา แม่ใส่เสร็จก็จะให้ทางร้านเขาซักแห้งจัดการเก็บไว้ตลอดไป สามสำคัญที่สุดที่แม่ไม่ยอมเช่าและตัดใหม่หมดในแบบนี้แม่ต้องการก็เพราะว่าอยากจะเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเป็นชุดที่สำคัญที่สุดในชีวิตแม่ สี่ แม่ให้ลอนดอนทั้งสองชุดนะลูกเก็บรักษาไว้ มันมีคุณค่าทางใจของครอบครัวเรา ลูกจะใช้หรือไม่ไม่สำคัญ มันสำคัญตรงที่ว่าถ้าแม่ตายไปลอนดอนอาจจะหยิบชุดสองชุดนี้มาลูบจับดูบ้าง เมื่อคิดถึงแม่รักลอนดอนนะลูก ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ